สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เราคงได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ระหว่างน้องลิซ่ากับพี่น้องร่วมค่ายตึกดำกันอยู่บ่อยๆนะ จริงๆก็ตั้งแต่กลับไทยไปดูคอนเสิร์ตแล้วก็ให้กำลังใจสมาชิกวงวินเนอร์ในช่วงต้นเดือนพฤษภาที่ผ่านมานั่นแหละค่ะ กับหนุ่มดงฮยอกนะคะ สมาชิกวง iKON ที่แฟนๆก็ปลื้มอกปลื้มใจนะ กับมิตรภาพของพี่น้อง YG ที่เมนเต้นหลักเนี่ยของแต่ละวงได้มาเจอกัน แล้วก็มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันหลังเวทีด้วย ทั้งพี่ซึงฮุนนะคะ น้องดงฮยอกแล้วก็น้องลิซ่า เมื่อวานนี้ค่ะพี่ซึงฮุนก็มาขิงภาพลงทาง ไอ จี นะ เป็นภาพคู่กับน้องลิซ่าไปแล้ว ส่วนมาวันนี้ค่ะจาก iKON TikTok เนี่ย ก็ได้มาเปิดเผยคลิปสุดน่ารักอีกคลิปหนึ่งนะคะ ระหว่างน้องลิซ่าแล้วก็น้องดงฮยอก ซึ่งมาเต้นคู่กันในเพลง BUT You ผลงานเพลงของวง iKON ด้วยท่าเต้นสุดน่ารักที่คาดว่าจะเป็นไวรัลใหม่เร็วๆนี้ด้วย ใครเล่น TikTok อยู่ก็ไปแวะกดหัวใจให้น้องหนุ่มดงฮยอกกับน้องลิซ่าได้นะคะ เอาเป็นว่าน่ารักแพ็คคู่เลยค่ะ สีผมเหมือนกันแถมตอนใส่แว่นยังเฟี้ยวเหมือนกันอีก ส่วนลูกสาวก็คือ keep look ด้วยหมวกแก๊ปเช่นเดิมนะคะ ช่วงนี้ลูกสาวติดหมวกมากไปไหนมาไหนใส่หมวกตลอด อีกอย่างก็คือการตลาดของ YG นะทุกคนคือลงทุนไม่เยอะแต่อยากสร้างไวรัลไง ก็เลยดึงทรัพยากรนะคะที่ทางค่ายมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆจากวง Treasure นะคะ ที่ก็มาเต้นเพลงนี้กับรุ่นพี่จินฮวานนะ ในเพลงนี้เหมือนกันเลย แล้วก็ล่าสุดก็ดึงพี่ลิซ่ามาเต้นลง TikTok ในเพลงนี้อีกด้วยอ่ะก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆนะคะ คือลงทุนไม่เยอะไง แต่เชื่อว่าด้วยเพลงที่น่ารักน่ารักแล้วก็ท่าเต้นน่ารักแบบนี้เนี่ย ก็จะทำให้คนนำไป cover แล้วก็เต้นกันอย่างวงกว้างอย่างแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอมาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ